ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และผู้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองมหาสารคาม ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม เช่น จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมสอนน้องลองทำดอกไม้มะลิจากกระดาษทิชชู่ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมสอนน้องเรียนรู้อินโฟกราฟิก และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและฝึกทักษะการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุในชุมชน ตำบลห้วยแอ่ง ตำบลท่าตูม และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านฝึกทักษะการเรียนรู้สำหรับนักเรียนในชุมชน ณ โรงเรียนบ้านร่วมใจหนึ่ง ตำบลแวงน่าง กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการปลูกผักสวนครัว ณ กศน.ตำบลลาดพัฒนา หลักสูตรวิชาการทำดินปลูกสูตรประหยัด ณ กศน.ตำบลขวาว หลักสูตรวิชาการทำกิฟต์แฟนซี ณ กศน.ตำบลขวาว หลักสูตรวิชาการเพ้นสีผ้า ณ กศน.ตำบลหนองปิง หลักสูตรระยะสั้นรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการแสวเสื้อ ณ กศน.ตำบลท่าสองคอน หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง ณ กศน.ตำบลแก่งเลิงจาน สอง กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการคัดแยกขยะลดภาวะโลกร้อน ได้ดำเนินการและสำเร็จตามเป้าหมายทุกตำบลค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาระดับม.ต้นและม.ปลาย ได้ดำเนินการทั้ง สิบสี่ ตำบล ตลอดทั้งเดือนสิงหาคม โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ระดับม.ปลาย โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ รายวิชา พัฒนาตนเองชุมชนและสังคม ระดับม.ปลาย โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ รายวิชา พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ระดับม.ปลาย โครงการอบรมป้องกันภัยจากสื่อออนไลน์ และโครงการคุณธรรมจริยธรรมในการใช้สื่อออนไลน์ การทดสอบทางการศึกษา ด้านการศึกษานอกระบบระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ซึ่งสกร.อำเภอเมืองมหาสารคาม มีผู้เข้าสอบดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ด คน เข้าสอบทั้งหมด เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบสาม คน เข้าสอบทั้งหมด ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด รวมทั้ง สาม ระดับจำนวน สองร้อยสิบแปด คน เข้าสอบ สองร้อยสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบหกจุดเจ็ดเก้า ค่ะ งานตามนโยบายและงานเร่งด่วน หนึ่ง บุคลากรสกร.อำเภอเมืองมหาสารคาม ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผล การจัดการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานสกร.จังหวัดมหาสารคาม สอง บุคลากรสกร.อำเภอเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมงานสัมมนาผู้นำด้านการศึกษา Education Leader Forum ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สาม บุคลากรสกร.อำเภอเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศูนย์ดิจิทัล หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์ และออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงาน กสร.จังหวัดมหาสารคาม สี่ บุคลากรเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา หก บุคลากรเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด บุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ศึกษาดูงานการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ แปด กศน.ตำบล แปด แห่ง จัดโครงการอบรมสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชน ระดับตำบล หลักสูตรการค้าออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม เพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และสกร.อำเภอเมืองมหาสารคาม ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับสอง การประเมินและคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ระดับสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มร้อยแก่นสาร ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก โดยกศน.ตำบลที่เข้าร่วมประเมินและได้รับรางวัลคือ กศน.ตำบลราชพัฒนาค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองมหาสารคาม ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณค่ะ